สิงห์ชุมพลวันนี้เราเจอขวานฟ้านะเคยชกเขาไหมวันนี้ได้สี่สิบสามล่าสุดเราชกกิโล ก็เวทนี่สบายเราไปซ้อมอยู่ไหนอะ
ชลบุรี
ที่ไหนนะ
ชลบุรี
ชลบุรีค่าย กี่วัน
อาทิตย์กว่า
เราเป็นมวยประเภท มือนะคู่ต่อสู้เห็นไหมเขาจะไง หรือไม่ได้ดู วัดกันบนเวทีนะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะไฟ
ชนะไฟเดียวอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด อ่ะฝากไฟขับเชียร์นะสุรินทร์ โอเคขอโชคดีครับ
วัดขวานขวาครับ
วันฟ้าเรานี่เจอสิงห์ชุมพลไม่เคยชกวันนี้พิกัดเท่าไหร่สี่สิบสาม
ไม่ครับ แต่
ล่าสุดเราชกกี่กิโล
สี่สามครึ่งครับ
กเวทนี้สบายๆเราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
สินอุ่นน้อยครับ
สิงห์หนุ่มน้อยกี่วันเรามาตรงนี้
อยู่ สามอาทิตย์ได้ครับ
สามอาทิตย์แต่เราไม่เคยไม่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 เคยชกกับคู่ต่อสู้นะเราเห็นในคลิปเขาไหม
ใช่ครับ นะ
ไม่ต้องดูเราเป็นมวยประเภทยังไง
บวก
เราคุมกี่โลรอบนี้
สองโลได้ครับ
ชกมวยมารวม
อ่าสิบกว่าว่า
ๆห้าหกสิบไฟได้นะน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
สิบเก้า
สามไฟล่าสุดเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะสองครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะ
เตะเบอร์
อ่ะ
มือมาครับ
อ่าล่าสุดชกสี่สามไหม
ใช่ครับ
เรามาที่นี่หลายครั้งแล้วยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเหรอ
ยังไม่
อ่ะไม่เป็นไรอย่าไปตื่นสนามมาเอาลูกหลานจากจังหวัด
ปัตตานีครับ
อ่ะบ้านเดียวกับจิมมี่เลยเอาฟ้าไฟครับเชียร์เด็กพลุง
ว่าเจ้าปัตลุงเชียร์ด้วยครับตั้มเต็มที่ครับ
คู่แรกนะโอเคขอโชคดีนะบ้าง
ครับ ครับ